อยากจะเล่นสงกรานต์แบบปลอดเมนเนี่ยทำยังไงดี อย่างแรกนะครับก็ทานเป็นยาเลื่อนประจำเดือนนี่เลยครับ แต่ยาเลื่อนประจำเดือนเราจะทานก่อนที่ประจำเดือนจะมานะครับอย่างน้อย สาม วัน จากนั้นเนี่ยทานต่อเนื่องได้ไม่เกิน สิบสี่ วัน เพราะการทานที่นานเกินไปมันจะไปรบกวนสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย แล้วก็ไปเพิ่มผลข้างเคียงได้นั่นเองครับ ทีนี้พอเราหยุดยาไปแล้ว สองถึงสาม วันหลังจากนั้นประจำเดือนก็จะกลับมานั่นเองครับ แต่ว่ายานี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทานได้นะครับ อย่างคนที่มีความเสี่ยงว่าเป็นลิ่มเลือดอุดตันนะครับ มีปัญหาเรื่องตับหรือว่าสงสัยว่าจะตั้งครรภ์กลุ่มนี้ก็จะเป็นข้อห้ามในการรับประทานครับ อย่าลืมปรึกษาเภสัชกรด้วยนะ ถ้าแบบเฮ้ยโอ้โหสัญญามันมาแล้ว คือเย็นนี้แน่ๆค่ะพี่เพ อย่างเงี้ยไม่ต้องไปหาซื้อยาเลื่อนประจำเดือนมาทานแล้วนะครับ ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าทานไปอาจจะทำให้ตัวเลือดมันมาน้อยลง แต่เลือดมันไม่หยุดนะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าเนี่ยคือการใช้เป็นผ้าอนามัยแบบสอด แบบนี้มันก็จะทำให้เราคล่องตัวมากกว่า แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังคุ้นเคยนะครับ คุ้นชินกับการใช้ฟองน้ำอนามัย หรือที่เรียกว่าลูกเจี๊ยบนั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าผ้าอนามัยแบบสอดสะอาดกว่าใช้ง่ายกว่าด้วยนะครับ หรืออีก choice หนึ่งเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นสิ่งเรียกว่ากรวยสำหรับรองรับประจำเดือนนะครับ หรือที่เรียกว่า menstrual cup ก็ได้ แต่ส่วนตัวผมว่ามันหายากกว่าเมื่อเทียบกับผ้าอนามัยแบบสอดครับ ก็ลองไปชั่งใจกันดูนะ สุดท้ายก็พยายามหลีกเลี่ยงน้ำที่สกปรกนะครับ พยายามสวมเสื้อผ้าให้มิดชิด เล่นน้ำกันได้อย่างสนุก แต่ว่าก็อย่าลืมเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะครับ